กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับช่องบุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีก็ได้มาหาสาวๆเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าสาวบุญมีก็บ่ได้หามาหาเพิ่นเป็นทิศแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้มาหาเพิ่นเนาะมาแวะมาหลิ้นมาหัวนำเพิ่นเนาะว่าอาการเพิ่นดีดีขึ้นเรื่อยๆบ่เนาะสาวบุญมีก็สิได้เข้าไปโอบไปลมทางเพิ่นเนาะมาฮอดได้เนาะ
ไหวบ่ทิศได้แม่น่ะ
มาฮอดเฮือนสาวๆเพิ่น
โอ้สบายดีแม่
สบายดี
โอ
สบายดี้เด้อ
สบายดี
ยโอ้สบายดีน้องสา
โดย สบายดีเด้อ
อืมเพิ่นเฮ็ดหยังได้เนาะน่ะเพิ่นย่างโอ้ย
สบายดี เดี๋ยวพี่
มานั่งพี่เอ้ย
มาพี่
พี่มาพี่มา
มานั่งพี่
อืม จื้ออยู่บ่เนาะ
บ่ได้มาดนเนาะ
แม่นโดนๆจังมาหาน้องเพิ่น
เทื่อใดกาเป็นทิศจังมาหาเพิ่น
แม่น
แม่น
มาพี่ลูกมาพี่
เพิ่นอายบ่เพิ่นอายสาวตีบสาวบุญมีบ่เนาะหรือว่าจั่งใดเนาะแม่เนาะโอ
แม่น อากาศก็ร้อน้แรงซ้ำเนาะ
เพิ่นก็
ฮ้อนได้มีหอบนอยู่อาบ
อาบน้ำอยู่บ่เพิ่นไปอาบน้ำอยู่ติ
อืม
อาบแล้ว
อืมเพิ่นอาบกินนี่บ่จั่งใด
อาบพร้อมละ
โอ้เพิ่นอาบหันติแม่ติ
อาบ อาบน้ำหากะยา
อืมอาบน้ำหากะยาบ่
เลย
อ่าเฮาเฮาเฮาอยากให้เพิ่นยิ้มเด้อพี่น้องเพิ่นยิ้มใส่อ่าสติกับสาวบุญมี
อารมณ์ดีเนาะเพิ่นก็ มานั่งพี่ซาซา
อืมจื้ออยู่บ่เจ้าจื้ออยู่ข่อยอยู่บ่
อ้า
จื้ออยู่บ่หึ
หลายมื้อเลยเนาะ
จื้ออยู่บ่หรือว่าแนวใดจื้ออยู่บ่จื้อข่อยนี่สาวซา
บ่จื่อซ้ำมาจัก
เพิ่นอายสติกับสาวบุญมีบ่หรือว่าแนวใดเนาะหรือว่าเพิ่นจื้ออยู่จักเพิ่นยิ้มอยู่ได้แม่เอ้ยฮะจื้ออยู่บ่จื้อข่อยบ่ฮะจื้อบ่เจ้าจื้ออยู่บ่ข่อยน่ะ
สบายดีเอ้ยนะแม่นะ
สบายดีอยู่ห่ะ
สบายดีไหม
สบายดีเป็นบ่ฮะ คือเพิ่นสิจื้ออยู่เพิ่นนั่นอยู่เพิ่นแนมเบิ่งข่อยอยู่เมื่อกี้นี่อื
แม่นจื้ออยู่
ลงตลาดนัดเนาะเพิ่นก็คือสิเห็นงานสตีบเรื่อยอยู่
ม แม่นสติขายเครื่องเด้
แม่น
อืมเพิ่นไปลงตลาดนัดบ่บางหนึ่งนี่
บ่ได้ไป
อืมเพิ่นบ่ได้ไปติแม่
มื้อก่อนนั่นก็บ่ได้ไปมื้อหลังก็บ่ได้ไป
โอ้ เพิ่นบ่ได้ไปหลายอาทิตย์แต่เนาะ
อืมบ่ได้ปลุกเพิ่น
ถือว่า อืมบ่ได้ปลุกเพิ่น
เพิ่นนอนหลับบ่ได้ปลุกเพิ่น
อยากให้เพิ่นนอนพักผ่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมเป็นจั่งใดเพิ่นกินยมกินยาก็ยาก็ยังยังอยู่บ่
ยังนี่สกึมมามาให้อีกได้วาน
โอ
อืม้
ต่ออีก
เพิ่น
มาต่ออีกอยู่เนาะ
อ๋อโดยโดยโดย
โดย
สบายอยู่เนาะ
อื
สบายอยู่
อันเพิ่นก็เอามาให้อีกเอา
ม
ฮอด
โดย
ให้เนาะ
อืมฮอดเดือนเพิ่นก็ลงไปเอาเองเพิ่น
ก็ก็ก็คือว่าเพิ่นเอามาให้ตลอดเนาะก็คือว่า
แม่น
โดย
บ่ได้เอาเนาะแบบว่าเจ้าบ่ได้ลงไปเอาเองเพิ่
แม่น
แม่นแม่น
นเอามาเอามาให้
ไม่ลงไปเพิ่นน่ะมันยากลงไปเอาเองเพิ่นเพิ่น้ลงผู้เดียวเพิ่น
โอ โดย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 เพิ่นลงไปเอามาแล้วก็เอามาให้เจ้าเนาะก็สำบายอยู่ก็ถือว่าอ่าดีอยู่เนาะแม่เนาะ
โดย สบาย อืมโดย
เราก็จั่งได้อยู่กันกับลูกเนาะจั่งบ่ได้ไปหั้นนะอืมเพิ่นกินข้าวกินน้ำได้บ่นี่แม่
แม่น
กินแล้ว
อืม
เพิ่นกินกับหยังอะน่ะ
แล้วกินกับสังใายแล้วกินแกงกินได้เดียวยัง
อืม เอ้าเจ้าคือจึงคือนั่งบังข่อยแท้สาวๆ
ให้กิน
เจ้าอายข่อยบ่เนาะหรือว่าแนวใดเนาะเจ้าอายข่อยบ่
ใกล้พัดลมบ่หรือว่าเพิ่นใกล้พัดลมบ่ร้อนเนาะ
เพิ่นฮ้อนบ่จั่งใดเนาะสาวบุญมีเนาะ
อากาศร้อนซ้ำ
นั่งดีๆลูก
อืม
ร้อนแรงอะลิ
อับน้องแข้งนะ
อืมย่าเพิ่นดอกแม่เอ้ยให้เพิ่นนั่งตามสบายเพิ่นโลดย่าเพิ่นดอก
นั่งแล้ว
อืมจื้ออยู่บ่จุข่อยนี่ฮะว่าสาวๆจื้ออยู่บ่จุข่อยนี่
เดี๋ยวให้เอื้อยนะแม่
คือว่าแล้วจุข่อยก็โดนๆจึงมาหาเจ้าเนาะ
เดี๋ยวให้เอื้อยนะ
แม่น
เพิ่นก็อยากอายสาวบุญมีก็
มีไผแล้วมาหามื้อนี้เนาะหลายคนอยู่บ่
ยังบ่มี
อืมยังบ่มีติแม่
อืม
ยังบ่มี
โอ้มีแต่เฮาอ่ากับสาวบุญมีนี่บ่มาอืมก็คือว่าแหละเนาะเขาเจ้าก็อยากให้น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะ
แม่น เออ
แม่น
แม่เนาะ
โดย
อ่าน้องเพิ่นก็อาการดีขึ้นแล้วก็อยากให้น้องเพิ่นพักผ่อน
แม่น
เพิ่นก็ไข้ไปนำแล้วเพิ่นเซาไปนำแล้วก็
แม่เนาะ อืม
ก็เจ้าก็ห่างๆมาบัดนี้
โอ
แม่นแม่น
บ่มาเรื่อย
้โดยโดยโดยก็ถือว่าดีเนาะแม่เนาะอาการเพิ่นดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ดีใจเนาะ
โดย ดีขึ้น ดีขึ้น
แม่น
อืมก็เพิ่นก็เว้าอิหยังกับเจ้าคือเก่าปกติอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม เว้า
อืม
อยากกินอีกคือหั้นก็เว้านี่แหละ
คือว่าสติมากินนี่คือว่าเห็นเพิ่นกินหยังแม่กินนี่
เช้า แม่น
กินหมักชะลี
กินข้าวบ่เออมักสาลี
โอ้กินมักสาลีบ่กินนี่นะ
นั่งกินหมักชะลี
อืมเห็นเพิ่นนั่งกินเนื้อง่วยอยู่อ้าวว่ะเพิ่นกินอันมักสาลีบ่วะกินข้าวบ่หรือว่าแนวใดวะติเห็น
อืม กินหมักชะลีข้าวกินแล้ว
อืมอาบน้ำจักเทื่ออาบน้ำนะร้อนจ้ะอากาศก็ได้อ้าวเพิ่นสิลุกไปไสบัดนี้เพิ่นไปไสบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นย่างไปแล้วบัดนี้เข้าห้องน้ำบ่แม่หรือว่าแนวใดเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำบ่
ลุกไปไสบาดน่ะ เข้าห้องน้ำเนาะเพิ่
นั่งของเก่าแล้วเที่ยว
โอ
นก็ได้
เรื่อย
้
มันนั่งของเก่ามันเมื่อย
โดย แม่นแหน่เนาะ
อืมแม่นอยู่ให้เพิ่นย่างโลดเพราะว่าให้เพิ่นนั่นดิเพิ่
เมื่อยอยู่ อืม
แม่น
นย่างเพิ่นย่างกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละเพิ่นก็อ่าย่างแบบว่า
แม่น
เออ
สิอยู่แต่หม้องเก่าหลายก็อันแบบแข้งขาเนาะ
แม่น
แม่น
ต้องออกกำลังกายเนาะ
แม่นต้องออกกำลังกายหรือว่าย่าง
แม่น
เออ
ย่าง
ก็ถือว่าดี
อยู่ในเรือนนี่แหละเนาะย่างให้ว่ากระตุนกระตูเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นร้อนแรงเนาะเสื้อเพิ่นก็จนเปียกเนาะเสื้อซาๆแม่น
ให้แบบ เป็นเหือติ
ผมเพิ่น
โอ้ผมมันเปียกบ่แม่
อ๋อ
เป็นซะผมให้มัน
สระบ่สระผม
อืมเจ้าผมเพิ่น
เปียก
ก็เดียวว่าเหือเพิ่น
อาบน้ำ
เปียก
ร้อนอากาศร้อนเนาะ
สาวบุญมีก็คิดว่าเป็นเหือเพิ่นเนาะเมื่อกี้นี้โอ้ที่แท้ก็เป็นแบบ
แม่น อาบน้ำเนาะเพิ่นก็
ผมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำสระ
ผมเพิ่นเปียก
เพิ่นอาบน้ำให้เขาค่ะเพิ่นย่างไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เว้าง่ายๆก็เพิ่นก็ยืดแข้งยืดสายนะเนาะ
แม่น
แม่น
ยืดแข้งยืดสายยืดตรงกระตูนะ
แต่ก่อนก็มีแต่นั่งเนาะ
อืม
นั่งกับนอนเนาะแม่เนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่น
นอน
อืมก็คือว่าเพิ่นไปย่างไปซี่ก็ถือว่าเพิ่นก็เอออาการเพิ่นก็เนาะดีหลายพอสมควร
แม่น
เดี๋ยวนี้บ่สู่นอนปานใดเลยนอนเด็กน้อย
แล้วเนาะแม่ โอ้เพิ่นอยากลุกไปหันไปนี่เนาะแม่เนาะ
อืม โดย
เพิ่นไปซื้อขนมกินอีกคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไป
คืออากาศร้อนอยู่เนาะเพิ่นไปกินกะแลมเนาะแม่เนาะ
นม
แม่น
ซื้อนม
อืมซื้อนมซื้อกะแลมกินได้เนาะ โอ้เพิ่นคือเพิ่นคือบ่เป่าผมจ้ะผมเจ้าเปียกเจ้าคือบ่เป่าผมบ่
แม่น แก้เป่าให้มันแห้งก่อน
หึจะจื้อข่อยอยู่บ่จะจื้อบ่ฮะจื้อบ่ฮะบ่จื้อ
ก็สิเห็นเรื่อยแท้ลงตลาดนัดเด้
ข่อยสติมันเด้ สติมันว่าเอื้อยสาวคำดีหั่นฮู้บ่ฮู้บ่อืมเพิ่นเก่งหัวเพิ่นว่าบ่จื้อบ่จื้อแล้วอ๋อก็ชื่อว่าอาการเพิ่นดีแฮงเนาะแม่เนาะ
ยิ้ม แม่น
แม่น
โอ้ถามเพิ่นก็ฮู้จักอีกแน่ถามก็
ยัง ยังแต่บ่ตก
โอ้มีแต่เพิ่นเงือกหัวเนาะ
สาวบุญมีอยาก
บอกเพิ่นอย่าปากเด้อยังเด้อวะ
ได้ยินเสียงเพิ่นแหน่เนาะจักเทื่อ
โอ้แต่ว่ากับเจ้านี่เพิ่นเว้านำปกติบ่แม่
เว้าอยู่
โอ้แต่ว่ากับอ่าคนใดที่มานี่ก็มีแต่เพิ่นเงือกหัวเนาะ
กับคนอื่นเนาะ
นึกหัว
อืม
นึกหัวนั่นแหละได้บ่ได้ยังบ่ได้ปาก
โดยโดยโดย
ยังบ่
คำ
อืม
ตอบ
คำว่าแม่นบ่แม่นก็คือว่าเพิ่นเงือกหัวใส่เนาะ
แม่น
อืมเมื่อกี้นี่สติถามว่าจำสติได้บ่ว่าเก่งหัวบ่ จำบ่ได้ว่ะ อืมอย่างพ่อเพิ่นจังสิอายเนาะสาวบุญมีเนาะ
เลย
แม่น
อันนี้ได้สาวสาวบุญมีได้จำได้บ่สาวสาสาวสาจำได้บ่สาวบุญมีนี่ฮะจำบ่ได้
บ่ได้อีก
สาวบุญมีก็จำบ่ได้บ่
บ่ได้มาดนบ่เนาะ
โดนๆมาเทื่อหนึงที่มาหาเพิ่นเพิ่นเลยจำบ่ได้ที่พี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้เราก็มาอัปเดตอาการน้องสาเนาะเฮาก็หลังจาก
แม่น
อืม
ที่ว่าเฮาบ่ได้มาหาเพิ่นหลายมื้อแล้วเนาะสาวบุญมี
แม่นเป็นทิศแหล้วเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาเพิ่นอีกคือเก่าแม่พี่น้องเอ้ยมามาถามเพิ่น
มาทางเฮือนน้องเต้าเหรอ
อ๋อแม่นแม่นมาแต่
มาทางนั้น
แม่น
เฮือนสาวเต้าเพิ่นสาวมะนาวเพิ่นพอดีพากันลงไปหาเพิ่นเมื่อกี้นี่
สาวมะนาว
อืมเออ
ลงไปดิดน้ำเพิ่นเมื่อกี้นี่แล้วก็พอดีให้เพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เลยมาเยี่ยมมายามมันอ่าน้องสาวเพิ่นเลย
อืม
แม่นแวะมาเลยเนาะ
ว่ะ แม่นแบบเพื่อนเพิ่นกับเพื่อนอ่าน้อง
อืม
แม่น
สาก็แบบว่าทางเส้นเดียวกันเนาะแม่
แม่น ก็ใกล้กันอยู่
โดย
โดยเราก็ได้มีโอกาสมา
เนาะ
อืม
หาทั้งน้องสาแล้วก็น้องมะนาวเลยมื้อนี้หั้นนะ
โดย
โดย
โอ้ยเอาตอนแรกนี่ได้ยังแม่เฮ็ดกินแรง
ก็ยังบ่มี
โอ้ยังบ่มีแนวกินบ่แม่
อืม
ยัง
อืมคือว่าเลยเนาะ
ก็จักสิหาหยัง
อ่า จักสิหาหยังเนาะแนวกินกะกินตอน
แม่น
เออ
เช้ายังตอนแลงกินตอน
แม่น
แม่นแม่น
แลงยังตอนเที่ยงเนาะ
มื้อหนึ่งสามคาบเนาะจะกินหยัง่
แม น
บ่จักเขาหากิน
ก็คือว่าแหละเนาะ
มีแต่ซื้อแหล้วเนาะ ทางแม่ก็อยู่
ไปมาชื่อแต่ปิ้งไก่น้อยแหละ
แม่น
กินแต่ปิ้งไก่ติแม่
ไปมาก็จะเปิดแต่ปิ้งไก่
กินอะไรก็เบื่อเนาะแม่เนาะ
เบื่อ
อืมแม่นแหละเพิ่นได้จ้ะเพิ่นกินหยังแต่ละมื้อเพิ่นนี่
มื้อเช้านี่ไปซื้อลูกชิ้นให้เพิ่น
โอ้เพิ่นก็กินอยู่เนาะพี่เนาะ
กิน
แต่ว่าเพิ่นมักที่สุดนี่ก็คือไข่เนาะทอดไข่แม่นบ่แม่ได้ยิน
มายามใด
ไข่ก็
แม่ว่า
ก็มีแต่ว่าไข่เนาะ
บ่อยากกินนี่ได้บัดนี้นะ
โอ้เพิ่นอยากเบื่อแล้วบ่จั่งใด
อือ กินเรื่อยแหล้วเนาะ
กินเรื่อยเลย
โอ้เพิ่นกินเรื่อยเลยเนาะ
กินกินอยู่ค่ะบ่กินเรื่อย
อืมกินอยู่แต่ว่าเพิ่นก็อ่าบ่กินเรื่อยคือแต่เก่าแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ แต่เก่านั่นกินได้กินไข่
อืม แต่เก่าเพิ่นกินตลอดติแม่ติ
เลย
ว้าอยู่ในเรือนนี่ก็อบอ้าวเนาะแม่เนาะ
แม่น ร้อนแรง
ร้อนแรงเนาะ
ร้อนนะ
อื
เขาบ่มีพัดลมเขาบ่มีบ่อนอยู่นะมัน
ม แม่นแล้วก็สิได้อาศัยแต่เปิดพัดลมได้ให้เพิ่นเนาะแม่เนาะอืมจ้ะเพิ่นก็อ่าย่างไปหั้นไปนี่แถวเรือนเนี่ยเนาะเพิ่นก็เนาะแม่เนาะ
อืม อืม เลย ย่างไปนำมื้อนี้แหละ
อืมออกกำลังกายนะว่าง่ายๆก็ยืดเส้นยืดสายนะเนาะ
เลย
คือแต่เก่าอะสติมาตั้งแต่ตอนนั้นอาการเพิ่นก็ยังบ่ได้ดีแรงส่ำนี้เนาะแม่เนาะ
ยังบ่ดี
เพิ่นก็นอนอยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
ตอนนี้น่ะ
อื
แม่น
บ่ได้สู่นอนดอกนอนจักหน่อย
ม นี่แหละอาการเพิ่นดีขึ้นแรงแล้วนี่นะ
อืม ดีขึ้นแล้ว
อืมคือแต่กี้ผัดอาการเพิ่นก็ดีดีอยู่แต่ว่าบ่ได้
นอนเนาะ
อืม
ดีแรงส่ำตอนนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
ตอนนั้นเพิ่นก็ยังแบบว่าอาการก็ยังบ่ดีคักปานใดเนาะก็ยังธรรมดาอยู่แต่บัดนี้บัด
อันนี้เพิ่นรู้จักเพิ่นได้มาหยังกะ
อ่า แม่นเพิ่นรู้จักคือว่าสติถามกี้นี่เพิ่นก็
จักอืม
อืม
งึกหัวบ่แม่นเพิ่นว่า <laughs> เออบ่จื้อนะเนาะเพิ่นก็งึกหัวใส่เพิ่นก็แกล้งหัว
เพิ่นก็บ่ปากเนาะ
อืม
แม่นเพิ่นก็รู้จักอีกหั้นนะ
เพิ่นก็
อืม
อืมเป็นได้ซะแม่อันอ่าบ่สำบายตอนนั้นไข้แน่แล้วบ่แม่
อันมันนี่ก็ยังเจ็บหัวอยู่นะหัวน่ะยังเจ็บยังบ่เซา
โอ้ ยังเจ็บหัวอยู่เนาะ
เพราะว่าอากาศร้อนแล้วแม่น
โดย แม่น
อืมอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่นเปลี่ยนแปลง
จะได้ร้อนจะได้หนาวอยู่เนาะ
เป็นหยังหัวนี่คือบ่ชอบเทื่อว่ะ
อืม
กินยาก็ยังคือเจ็บหัวคือเก่าว่ะมันเป็นหยังวะ
โอ้กินยากินยาก็บ่เซาบ่แม่หรือว่าแนวใด
กินยาก็เซายังเจ็บอยู่อะ
โอ้ยังเจ็บอยู่ติ
อืมเจ็บหัวนะแต่ว่ากินยาบ่ได้กวดเนาะ
อืม แม่นเรากินไปเรื่อยๆ
แม่นแม่น
กวด
เนาะเราบ่ได้กวดบ่ได้หยังก็คือ
เออ
กินยาบ่กวด
ว่าแหละ
แต่คือบอกอยู่เมื่อวานจะคือบ่ไป
เราก็ อืม
ทุกจะด้านบ่ได้ไปว่ะ
แม่นเจ้าคือบ่ไป เจ้าคือบ่ไปสุขศาลาแม่ไปลองให้เขาเจ้ากวดเบิ่งให้นะแบบเจ้าเป็นไข้แต่โดนน่ะเนาะ
บ่ได้ไป บ่ได้ไป โดย
เป็นไข้แต่โดนแล้วบัดนี้เจ้าก็เซาแต่โดนแล้วแต่ว่าเจ้ายังเจ็บหัวอยู่เนาะ
โดย
อ่าเจ้าก็ไปกวดเบิ่งนำเพิ่นเด้อแม่เด้อ
ยังเจ็บแต่หัว
เป็นทิศเด้เนาะทิศกว่าสองทิศเลย
อืม ไปสุขศาลาเนาะหมอน้อยเพิ่นก็เฮาไปเฮาก็เอาใบสำมะโนครัวให้เพิ่นให้เพิ่นกวดให้เนาะ
อืม อืม แต่เกิมเพิ่นก็บอกอยู่เมื่อวานนี่คือบ่ไปน่ะยังบ่ได้ไปว่ะ
อืม แม่นๆ โดย อืมก็ก็คือว่า อ่า ไปกวดเบิ่งเนาะว่า
แม่น
ยันว่ายันว่ายามันบ่ถูกปานใดนะยันแบบ
กวดแล้วก็ให้เพิ่นวางยาแม่น
อ่าเป็นแนวอื่นเนาะของว่าแม่นของว่ากินยาก็บ่เซาเนาะแม่เนาะอืม
แม่น
กินยาก็ยังเจ็บคือเก่าหัวนี่มันเป็นหยังวะ
อืม เจ้าบ่ร้อนบ่สาวๆฮะร้อนอยู่บ่เพิ่นหาวเด้เพิ่นหาวนอนบ่แม่
อืม อยากนอนเด้เนาะ
เพิ่นได้นอนอยู่บ่แม่มื้อนี้น่ะเพิ่นนอนอยู่บ่อืมนอนแล้วเพิ่นก็ตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาเนาะ
นอนอยู่ นอน นอนเว้น
อาบน้ำสระผมบ่
โดย
เจ้าบ่สระให้หรือว่าแนวใด
จะสระเองมัน
โอ้สระเองบ่
อืม สระเองอีกเนาะ
สระเอง
อืมตะกี้เด้ซะแม่ตะกี้เด้ซะ
ล้างเอง ตะกี้กับแม่นะสระฮะ
โอ้แสดงว่าอาการดีแฮงนะเนาะแม่เนาะ
โดย
เฮ็ด
อืมเอาเฮ็ดได้ได้ซะผมเพิ่นคือเปียกแท้เพิ่นคือบ่เป่าผมบัดนี้ซา
ก็มาแล้วก็
เพิ่นมัดไว้เนาะ
ๆ คือบ่เป่าผม
มาแล้วก็มัด
แก้เป่าให้มันแห้งก่อนจั่งมัด
อืม แม่นจังมัดเพิ่นละมัดเลยเนาะ
เป่าพัดลมหยังก็ได้
เพิ่นเพิ่นหากะสิแล้วเมื่อกี้นี่บ่หรือว่าอะไรแม่
หากระเดี่ยวเลย
โอ้คือว่าจักหน่อยพุ่นแหละเนาะเพิ่นสิเป่าเด้อแม่เนาะหลังจากที่
แล้วก็นั่งกินหมากซีรีส์
โอ้เข้ามาก็เห็นเพิ่นนั่งกินมักสลีอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อืมเป็นจั่งใดคิดฮอดอยู่บ่นาน่ะเนาะบ่ได้ไปนาแต่โดนแล้ว
ไปได้เมื่อวานนี่
อืมอ
ไปืบ่
ม
คือชื่นชื่นนะ
วานนี่ อืมเพิ่นก็ไปบ่
ไปไปเขาเดียวแล้วก็มา
โอ้ไปเยอะไปเยี่ยมเบิ่งเนาะไปเยี่ยมไปยาม
เยี่ยมบังพอ
มัน
เบิ่ง
ได้เนาะ
ฮ้อนนะไปพุ่นน่ะมันฮ้อนมีวันอยู่
อืม แม่นอยู่แฮงอ้าวแฮงร้อนเด้เนาะ
แล้วก็โป๊บมาบัดนี้
ก็คือว่าตะกี้นี่แต่ก่อนนี่แต่แต่ว่าเพิ่นทันได้เป็นหยังแฮงนี่แม่ก็อยู่นาตลอดเด้เนาะ
อยู่หน้าตะโดด
อืมแต่ตอนนี้ก็พาเพิ่นมาเรือนเนาะแม่เนาะตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังบ่ได้ไปนาเลยเนาะ
โดย โดย
หาก็สิไปว่านนี่ติแม่
ไปว่าน
อื มพาเพิ่นไปตอนเช้าบ่คือตอนแลงวานนี่
ไปตอนเช้า
โอ้ไปตอนเช้าแล้วก็มาเนาะกลับมา
มากลับมา
อืมอยู่บ่ได้เฮิงติ
เพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นฮ้อนเลยแม่
มันร้อนเนาะ
อืม
แม่อยู่ไปเมื่อซั่นว่ะ
อ้าเพิ่นเพิ่นฮ้องเว้ากับเจ้าอยู่บ่
อืม
ฮ้อง
โอ้เอ่อก็คือว่าเพิ่นนี่เว้าแต่นำกับเจ้าบ่หรือว่าคนในเรือนนี่เพิ่นเว้านำไผแหน่
อืม แม่น ฮ้อแต่นำแม่หั้นแหละ
ว่านำแม่เนาะ
เว้าแต่นำเจ้าคนเดียว โอ้กายนั้นเพิ่นคือบ่ได้เว้านำเนาะ
ยังบ่เว้า
อืมคือหลานคือหยังนี่ก็บ่ได้เว้านำบ่หลานน้อยนี่
หลานก็ยังบ่ได้เว้านำบ่ตอบ
โอ้มีแต่เว้านำเจ้าอย่างเดียว
อืม
อืมอยากไปหยังอยากกินหยังก็เว้านำเจ้าเนาะ
อืม ฮ้องหาแต่แม่นั่นแหละ
อืมก็คือว่าเจ้านี่กับเพิ่นนี่ก็ห่างกันบ่ได้เลยเนาะเสียอยู่นำกันตลอดติดกันตลอดเลยเนาะ
บ่ได้ โดย
เข้าไปก็คือว่าได้ยันเพิ่นหาเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมยันเพิ่นถามหายันเพิ่นอ่าบ่มีคนเว้าคนคุยนำก็บ่มียังบ่มีคนดูแลเพิ่นเนาะแม่เนาะ
แม่นเพิ่นก็ติดแม่เนาะ
แม่น
อืมก็มีแต่แม่ดูแลเพิ่น
ติดแม่กว่าหมู่ แม่น
ก็คือว่าแหละในเรือนเจ้านี่ก็มีมีเจ้าแล้วก็มีอ่าน้องสาวเพิ่นแล้วก็กับไผอีกแม่ในเรือนน่ะ
กับอ้ายของเพิ่น
โอ้แล้ว
อ้ายหลาน
กับหลานนี่แหละ
ก็อ้าย อืม
กับหลานสองคน
อ้ายอ้ายเพิ่นแท้ๆนี่บ่
อ้ายแท้ๆแหละ
โอ้แล้วเพิ่นมาอยู่เรือนบ่เพิ่นเอาลูกเอาเมียแล้วมาอยู่เรือนบ่แม่
บ่ยังบ่ได้เอาเมียเทื่อ
โอ้ยังบ่ได้เอาบ่
บ่
อืม
ยังบ่มีเมีย
แล้วเพิ่นก็มาอยู่เรือนเนาะ
มาอยู่เรือน
อยู่เรือนอยู่ซานอืม
ไปตลอดนะเพิ่น
เพิ่นไปไสน่ะ
ไปสวนไปสวนไปหยังนั่นแหละ
อืมเฮ็ดสวนมันอยู่บ่แม่เจ้าก็
เฮ็ดอยู่
โอ้กดเบิดแล้วบ่แล้วเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นกุนเพิ่นไปอีกนี่ก็เบิดนั่นน่ะ
อืมก็คือว่าแหละตอนนี้ก็กลายเป็นช่วงกลมันเนาะแม่เนาะกลมันหรือว่าบางคนก็เฮ็ดสวนเนาะ
แม่น เฮ็ดสวนไปนำทาง
แล้วแล้วก็มีบางคนก็
ทางไปนำ
อืมก็คือว่าเฮ็ดเฮ็ดนี่แบบว่าเราก็บ่ได้ใช้รถใช้หยังเนาะแม่เนาะ
แรงเราแหละ
มีแต่ขุดเอาเองบ่เหือแรงเองเนาะ
แรงงานเราเองแหละ
อืมคือกัน
สิจ้างก็บ่มีเงินจ้างเนาะ
โอ้คือกันกับสตีฟเลยสตีฟก็ได้ขุดเอาแม่เอ้ยเฮ็ดคือกัน
แม่น ขุดเอา
เฮ็ดคือกันแล้วก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังอะเนาะแม่เนาะเฮ็ดเองรั้วก็เฮ็ดรั้วธรรมดานี่แหละ
แม่น อืม ถ้าสิจ้างเขาบ่มีแนวจ้างบัดนี้บ่มีเงิน
แม่นเราก็ใช้เหือใช้แรงเราเฮ็ดเอาเนาะแม่เนาะอืมก็
ก็ขึ้นเงินเราขายมันก็พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินเล็กน้อย
แม่นก็คือว่าแหละเนาะสมัยนี้อิหยังก็แพงเนาะแม่เนาะ
พอสิได้มา แม่น
อ่าเฮ็ดหยังก็ต้องได้เสียค่าใช้จ่ายเนาะต้องได้
แม่น
แม่น
ซื้อหั้นซื้อนี่หลายอันหลายอย่าง
แม่น
ค่าใช้จ่ายหลาย
อืม
แม่นซื้อแป้งนัวถุงหนึ่งก็สิบหกสิบเจ็ดพันแล้วเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้
แม่นนะ
อิหยังก็แพง
แต่ก่อนถุงหกเจ็ดพันเนาะกลายเป็นสิบเจ็ดพันแหละ
แม่น แบบทบครึ่งแล้วเนาะสาวบุญมี
แม่นทบครึ่งเลยสองถุง
แบบว่าได้สองถุงแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเว้ยหลังจากอ่าคือว่าแหละเดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงเบิดบัดนี้เงินค้ำก็เฮาบัดอยู่หาอยู่บ้านเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
บ่พอสิได้
พอสิได้ขายพุดขายมันหมดก็เบิดเงิน
ซื้อกินก็ อืมแม่นแล้วค่าใช้จ่ายหลาย
บ่อยู่ นะ
ค่าน้ำค่าไฟเนาะ
ขายแม่น
ค่าในอ่า
อืม
บ้านในเมืองเนาะเพิ่นเก็บหั้นเก็บนี่หลายอันหลาย
แม่น
แม่น
อย่าง
มันก็บ่ได้หลายนะเพิ่นนะได้ไปขายเทื่อเดียวเบิดเท่านั้นมันก็นะ
อืม โดยก็คือว่าเบิดแล้วบ่ตอนนี้
อืมเบิดแล้ว
อื ผู้เพิ่นเฮ็ดหยังบาดนี้
อยากนอนบ่
เพิ่นอยากนอนบ่แม่หรือว่าแนวใด
อาบน้ำเย็นเด้เนาะเพิ่นก็
อืม กายเพิ่นเป่าผมเด้อแม่เด้อจักหน่อยเด้อบัดอาสติสาวบุญมีเมื่อแล้วกายเพิ่นเป่าผมเด้อ
แม่น แม่น เป่ามันแห้งก่อน
ยันว่าเพิ่นอายสติสาวบุญมีว่ะอ่าเฮาก็มาหาน้องสาก็ค่ำเติบแล้วเนาะสาวบุญมี
แม่น สี่ห้าโมงแล้ว
แม่นเฮาก็มาหาเพิ่นค่ำตอนค่ำๆยันว่าตอนอาเช้าๆหรือว่าตอนเที่ยงตอนเพลก็ยันว่าให้เพิ่นพักผ่อนนอนนะเฮาก็เลยมาหาเพิ่นตอนแลงเอา
แม่น
บ่ได้ชูนอนนี่นี่ค่ะแน่เพิ่
โอ
อื้
ก็
นคาเพิ่นหันนี่
ม
โดยโดยโดยก็ถือว่าการดีเนาะสาวบุญมีเพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอนได้คือแต่เก่าเนาะ
อาการดีขึ้นหลายเนาะแม่น แม่นแต่ก่อนก็มีแต่นอนเนาะพวกเรามาหาก็
แม่น เฮามาหาเพิ่นตั้งแต่ตอน
คาเพิ่นหันเลยเนาะ
แม่น
แรกๆนี่เพิ่นนอนเนาะแม่เนาะ
แม่น
บ่ได้ไปไสนอนอย่างเดียว
แม่น
ก็คือเฮามารอบที่สองก็เออเห็นเพิ่นลุกอยู่เล็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะก็มารอบสามรอบสี่ก็ห่วยเริ่มย่างออกกำลังกายได้บาดนี้
แม่น แม่น สักหน่อยก็เนาะย่างให้เราเบิ่งได้สักหน่อยก็ย่างต่ลอด
แม น ก็คือก็ถือว่าเพิ่นนี่อาการดีขึ้นแฮงหลาย
อืม
แม่น
เนาะ
แม่นแม่น
อ่าเพิ่นบ่ได้ถามบ่ว่ามื้อใดตลาดนัดเพิ่นบ่ได้ถามอยากลงไปตลาดนัดบ่
บ่ถามได้บ่ถามเดี๋ยวนี้
โอ้เพิ่นบ่อยากลงให้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะก็คือว่าเพิ่นลงตลาดนัดเรื่อยบ่หรือว่าจั่งใด
ไปมื้อนั้นก็
ช่วงหนึ่งน่ะ
แม่ปลุกเอา
โอ้แล้วเพิ่นไปอยู่ติมื้อน่ะ
ไป
อืมมื้อวันพฤหัสเมื่อวานนี่บ่หรือว่าวานนี้บ่ได้ไปอืม
บ่บ่ได้ไป แต่มื้อก่อน
มื้อวันคานเนาะ
ปลุก ปลุกเพิ่นไป
อืมเพิ่นก็ลุกติเพิ่นก็ไปติแม่
ลุกไป
อืมก็ถือว่าเพิ่นก็อ่า เพิ่นก็อันอยากไปอยู่เนาะไปตลาดก็เนาะ
ไปถ้าเราปลุกก็ไป
อืม โอ้ติแม่
บ่ปลุกก็บ่ไปเพิ่นนอนหูเมื่อเด้
อ่า โดยโดยเพิ่นบ่ฮู้เมื่อติ
บ่หูเมื่อ
อืมเพิ่นตื่นจักโมงแม่
เพิ่นนอนม่วนเนาะ
เดี๋ยวนี้น่ะช่วยเด้เดี๋ยวมันตื่นแต่ดึกนะ
โอ้เพิ่นตื่นสายตะกี้นะคือตะกี้ตื่นแต่เลิกเนาะ
เพิ่นนอนม่วนเด้แม่น
โดย
อืม
แต่ก่อนนั้นตื่นแต่เช้าเดี๋ยวนี้มันตื่นแต่ดึกเดี๋ยวนี้
ก็คือว่าแหละคนเราก็สุขภาพแข็งแรงเนาะแบบว่าเรานอน
แม่น
หลับฝันดีนอนม่วนเดะ
โดยโดย
แม่น
อืมเพิ่นก็ถือว่าอาการเพิ่นก็ดีแรงหลายเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าสาวตีบสาวบุญมีก็ดีใจนำน้องเพิ่นแรงอีหลีเพราะว่าเห็นเพิ่นตอนแต่ที่แรกนั้น
แม่น ดีขึ้นหลายเลยเนาะ
อ้อเป็นห่วงเพิ่นเนาะสาวบุญมีเห็นตอนแต่ที่แรกเห็นอาการของเพิ่นน่ะนะอันแต่ว่ามาเห็นตอนปัจจุบันนี้ก็คือว่าเพิ่นก็
แม่น แม่น
อาการดีแรงก็เอาดีใจนำแม่แรงเนาะแม่เนาะ
โดย
แม่ก็ดีใจเนาะแม่เนาะที่เพิ่นอาการดีเนาะ
โดย โดย
ที่เพิ่นถือกับยาอ่ายาที่หมอเนาะ
ซักได้มื้อเช้านี่
โอ
อืม
คือเพิ่นเอาเอายามาให้ก็
้
ซัก
ซัก
โอ
พร้อมเนาะ
ซักมื้อ้เช้า
ยาซักพร้อมบ่แม่
ซักเข็มหนึ่งมื้อเช้า
อืมทั้งยาซักทั้งยากินเนาะ
โดยเดือได้เข็มนะ
โอ
ซัก้
เดือนละเข็มบ่เพิ่นซักตัวอันเป็นเข็มอะเนาะ
เดือละเข็ม โดย
แล้วก็มีแต่ตัวเป็นยาเป็นเม็ดก็มีแต่กินคุมื้อเนาะ
กินคุมื้อ
ตอนเช้าตอนแลงบ่แม่
ตอนเช้ากับตอนแลง
อืมตอนเที่ยงคือบ่ได้กินเนาะคือเก่ายาตัวเก่าเนาะแม่เนาะ
บ่ได้กิน โดย
อืม
ยาอันเก่าหั้นแหละ
โดยโดยโดยอ่ะเป็นจั่งใดมื้อนี้สาวบุญมีเฮาก็
โดย
อ่าได้โอ้ได้ลมกับอ่าแม่เนาะโดนหลายพอสมควรแล้วเนาะอ่าเพิ่นก็
โดนแล้วเนาะโดย สิได้ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ
หาวนอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกับสิให้เพิ่นก็ไปเป่าผมให้พี่น้องเอ้ยผมเพิ่นก็มัดอยู่สงสัยเพิ่นอายสติสาวบุญมีเนาะเพิ่นก็เลยอ่ายังมัดไว้อยู่ผม
แม่น แม่น
อืม
ก็ได้สิให้น้องเพิ่นไปเป่าผมเนาะโดยเฮาก็อ่าสิได้ขอตัวลากลับ
อืม
โดย
ก่อนเนาะแม่เนาะมื้อหน้ามื้อในเฮาสิได้มาลิ้นนำเนาะโดย
อืมสบายดี
โดย
สบายดีแม่
สบายดีเด้อ
โดยโดยโดย
สบายด
สุขีภาพเข้มแข็งแล้วก็
โดย
โดย
หาเงินน่ะค้ำก็ให้ร่ำ
โดย
โดย
อ่าก็ขอให้น้อง
ให้สุขภาพเข้มแข็งให้มีอายุมั่นยืนมั่นยืน
โดยโดย
โ
โ
เด้อ
ดย
ด ย
มาเยี่ยมมาหาโอย
โอ้เพิ่นก็อวยพรให้พี่น้องเอ้ย
หาได้เงินได้ได้เหลือใช้เหลือจ่ายพุ่นแหละ
แม่น เอาเงินให้เพิ่นเนาะ
โดย
ทางอันผู้ใหญ่ใจดีก็
เอา
โดย
คือกัน
โดย
เพิ่นนั่นให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงตลอดไปเพิ่นร่ำเพิ่นรวยทั้งผู้มาเยี่ยมมายามกัน
โดย โดยสาธุแม่เนาะโดย
สาธุ
ให้มีอายุมันยืนมันยืนเด้
โดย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 
อ
โดยเนาะ
โดยก็โอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบุญมีก็ได้มาหาเพื่อนสาวๆเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อาการเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็กินยาต่อเนื่องเนาะเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจนะแม่เพิ่นหลายๆเนาะสาวบุญมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มื้อหน้ามื้อในก็สิแวะมาหลินมาหัวน้ำเพิ่นใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี。